นะเราไม่เน้นความเก่ง เอาดีมาก่อน เอาดีให้ได้ก่อนให้ดีมันมาถึงก่อน นะฮะ
Sound. We fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so
อะไรเปรี้ยวๆเลมอนเลมอน
right so
ไปย่างไปย่างไปย่าง
ได้เรื่อยๆได้
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆอีกสิบวินาทีนะคะ แปดเจ็ดหกห้า สี่ สามสอง หนึ่งหมดเวลา
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อยไปขาย ได้ ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย แต่นายแดงมีสมุนไพร นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว
ไรนาส่วนผสมมีอะไรบ้าง จะปลูกอย่างเดียวหรือว่าปลูกหลายอย่าง แล้วแต่จินตนาการของเรา
เปล่งเสียงว่าเฮ้ รู้หน้าที่เฮ้รู้หน้าที่เฮ้รู้หน้าที่รู้หน้าที่เฮ้ รู้หน้าที่นี่คืออะไรอ่ะ เป็นเด็กอ่ะหน้าที่ของเรานี่คืออะไร
เรียนหนังสือ
โอเคเก่งมากฉะนั้นวันนี้เราต้องตั้งใจเรียนต้องเก่งด้วย อันนี้รวมแล้วเรียกว่าอะไรนะ ดาวเคราะห์โอเค อันนี้ดาวเคราะห์เพื่อนเขานี่คือดาวเคราะห์อยู่ตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะก็คือเป็นดาวฤกษ์ซึ่งดาวฤกษ์เนี่ยจะมีแสงสว่างอยู่ในตัวเองอ่าแต่ดาวเคราะห์มีแสงสว่างในตัวเองไหม
ไม่
ไม่มีอ่ะเก่งมากตรงนี้ก็จะอยู่เป็นจุดศูนย์กลางให้ดาวดวงอื่นเนี่ยหมุนรอบปุบปุบโคจรรอบนั่นเองอ่ะ ดาวที่ใกล้ พระอาทิตย์มากที่สุด
ดาวพุธ
ดาวพุธสวยจัง
โอเค ดาวพุธหน้าตาเป็นอย่างนี้
เฮ้ยดาวไม่ใช่พี่ดาว
ดาว
อ่ะพูดพร้อมกัน
เป็น เมอร์คิวรีโอเค
Mercury โอเค อีกรอบนึงนะ
ต้องให้เพื่อนบ้างนะต้องให้เพื่อนบ้าง
อ่าเดี๋ยวเอาเป็นหนังสือก่อนนะรอบนี้นะหนึ่งสองสาม เพื่อนคนไหน เออ คนไหน ใช่ใช่เห็นเหมือนกันอ่ะ เป็นกี่ดวงเออเป็นดาวดวงไหน ดาวพฤหัสเก่งมากเลยโอเคอ่ะขอบคุณค่ะ
แปดสิบแปดนี้ได้ครับ
ได้ไหมลูก เก้าเก้าสิบเก้าคูณ ลบลบเท่าไหร่ สอง ได้แล้วตกลง
ได้ครับแปดสิบแปดเร็วเร็วเร็ว
ยังไงวะ
เมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลย
หนึ่งเขียนศูนย์
อ่ะทำไงต่อครับ
เก้าสิบลบสอง
ทำไงเหลือแปดสิบแปด อ่ะตบมือ
โอ้ยแล้ว
เออโอเคนะครับเดี๋ยวข้อต่อไปเราจะไม่มีโจทย์ให้ดูแล้วนะครับ เราจะมีกระดานกระดานขาวนะนี่กระดานขาวไม่ใช่กระดานดำ
นึกนึกนึกตามพี่เอไว้นะคะ
เนาะ เดี๋ยวจะบอกจะบอกโจทย์มาให้นะครับพอครูเอบอกว่าตอบค่อยตอบนะครับ
ยกมือเลย
ให้บอกคำตอบนะครับสองสองฝั่งที่แยกกันตอบนะครับ
ไม่ชอบ
ห้าครับห้า บวก ห้า บวกห้า
สิบห้า
บวกยังไม่บอกคำตอบเลยครับบวกห้า ลบหนึ่งตอบครับ
สิบเก้า
เก้าถูกต้องครับ
โอ้
รางวัลรางวัลหนึ่งรางวัลนะครับ
อ่ะ
เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เอาด้วยจะมาให้เพื่อน เอามือจับที่เอวเพื่อน เจอกันเราพบกันใหม่ๆยกมือไหว้สวัสดีสวัสดี ก็ดีใจที่ได้มาที่นี่ ปลื้มใจที่ได้มาที่นี่ สวัสดีและปลื้มใจปลื้มใจ ทีนี้ทีนี้แบบสากล ฮ่ามี hello ด้วยไง อินเดีย อ่าเอาเดี๋ยวปรบมือให้เพื่อนด้วยขนมมีขนมขนม
ได้ ชื่อเด็กหญิงสุธาทิพย์นันทาวลีวงศ์อายุ สิบสอง ปีค่ะ กิจกรรมคณิตศาสตร์มากที่สุดค่ะเพราะเพราะได้ใช้ความคิดค่ะ แล้วก็ได้ใช้ สุขคูณได้ใช้การคำนวณเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ และวัดแรกเป็นความรู้
สนุกไหมสนุกไหมสนุกครับ
สนุกครับ
ชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุด
ชอบกิจกรรม
คณิตครับคณิตคณิตวิทยาศาสตร์ครับ
ชอบอยู่บ้าน ชอบทุกวิชาครับ
ชอบทุกวิชาวิทยาศาสตร์
อังกฤษด้วย
คณิตศาสตร์
ชอบชอบหมดเลยครับ
ชอบหมดเลย
ครับ
Nothing can take the place of your being there. When you're gone, I'm well aware. Nothing can take the place of your being there. When you're gone, I'm well aware.